สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สนามบินนานาชาติหยีชางประเทศจีนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอ landing อยู่นี่เข้าเขตมาแล้ว รอ landing อยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ถึงสนามบินผ่าน เดี๋ยวลงเดี๋ยวเครื่อง landing ก่อนแล้วเดี๋ยว ดูอีกทีนะครับเดี๋ยว ให้ชมบรรยากาศตอนที่ลงจากเครื่องแล้วก็ไปที่ ด่าน ตม.แล้วก็ไปรับกระเป๋าที่สายพาน นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลัง landing แล้วอันตรายเขาบอกห้ามใช้เครื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะมันจะว่าเห็นว่าบอกว่าจะไปรบกวนเกี่ยวกับเรื่อง ระบบคอมของ เครื่องบิน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวดู ในวันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นไง วันนี้นั่งเพลินแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเครื่อง landing หลัง landing แล้วพบกันใหม่ครับ landing
女士们、先生们，我们已经到达宜昌三峡国际机场。机舱外的温度为33摄氏度，91华氏度。飞机还将滑行一段距离，请您系好安全带，在座位上耐心等候，继续保持手机处于飞行模式或关机状态。同时，请不要提拿您的行李物品，直到安全带指示灯熄灭。下机时，请小心开启行李箱，以免行李滑落。感恩长相伴，脉动永相随。感谢您选乘青岛航空公司航班，我们期待与您下次旅途再会，谢谢。Ladies and gentlemen, we have just landed at
สายการบินชิงเต่าไอแลนด์
Yichang Three Gorges International Airport, the ground temperature is 33 degrees Celsius or 91 degrees Fahrenheit. Please remain seated with your seatbelt fastened and luggage stowed. The use of mobile phone is prohibited until the seatbelt sign switched off. Please be careful when you open the
สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้ landing เรียบร้อยแล้ว ผ่านตม.มา ถามเยอะเหมือนกัน คุยภาษาจีนด้วยแต่พอได้นิดหน่อยแต่ส่วนมากจะเป็นภาษากลางครับเป็นภาษาอังกฤษ ถามตอบ แต่ก็ง่ายกว่า ประเทศ เกาหลีนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว เรียบร้อยนี่รอกระเป๋านะครับ ที่สายพาน ยังไม่มาเลย เดี๋ยวดูนะครับดูสายพาน รอกระเป๋าครับ โอเค เดี๋ยวได้กระเป๋าไปถึงที่พักเข้าโรงแรมก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เจอกันอีกทีนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ landing เรียบร้อยถึงสนามบิน ยี่ฉาง International Airport ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ว่าไปที่ไหน นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ผ่านตม.มาแล้ว ตม.ก็ค่อนข้างจะ เข้มนิดนึง จะบอกว่าเคี่ยวก็ไม่ได้หรอกเข้มนิดนึงครับ เมืองจีนค่อนข้างจะ เข้มงวดในการตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ ตรวจเรื่องโควิดก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีตัววัดโควิด แล้วก็จะมีการสุ่มตรวจโควิดด้วย ถ้ามีเชื้อหรืออะไรนี้ ถูกกักเลยนะครับ ไม่ให้ออกไม่ให้เข้าข้างใน นะครับ แต่เผอิญเรา ผ่านโควิดนะครับ ก็เลยผ่านตม.มาได้ แต่ก็ถามหลายคำอยู่เหมือนกัน ยังดีที่ว่าพอจะได้ภาษาอังกฤษบ้าง แล้วก็ภาษาจีนบ้างนะครับ งูปลาปลาก็พอหากิน ขอข้าวกินได้ <laughs> ก็เลยผ่านมาได้นะครับ เดี๋ยวนี้ ผ่านตม.มาแล้ว เมื่อสักครู่ก็ จะบันทึกเทปก็บันทึกไม่ได้ครับไม่ให้บันทึกนะครับ อันนี้ก็ผ่านตม.มาแล้ว เดี๋ยวดู บริเวณรอบๆนะฮะ ครับ นี่คือช่องที่เราเดินออกผ่านมาจากตม.นะครับ ข้างในจะเป็นตม.พอหลังจากตรวจตม.เสร็จแล้วเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นสายพานรับกระเป๋าเลย ผ่านมาก็จะมีห้องน้ำนะครับข้างบน แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น ห้องโถงก่อนที่จะออกจาก สนามบินหยีชางนะครับ บริเวณนี้รอบๆนะกว้างมาก แต่วันนี้คนน้อยครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยแออัด แต่บางทีถ้ามาเจอกรุ๊ปที่ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ย โอ้โหนานมาก ซึ่งเมื่อกี้ ก็ รอกระเป๋าค่อนข้างจะนานนะประมาณ30 นาที นะครับ ก็พอสมควรเหมือนกัน นี่ถ้าคนเยอะนะคงนานยิ่งกว่านี้เป็นชั่วโมงเลย นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วตอนนี้กำลังรวมตัวอยู่เดี๋ยวก็ จะเข้าที่พักโรงแรมแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไป มัมอาหารกันนะครับเดี๋ยวว่าจะพาไปฮะมัมอาหารไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเมื่อเข้าถึงร้านอาหารแล้วเนี่ยมีอะไรน่ามัมน่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ นี่ครับบริเวณ รอบๆครับนี่มาแล้ว มา flight เดียวกันทั้งหมดเลย โดยสายการบินชิงเต่าแอร์ไลน์โอ้สุดยอดครับสายการบินนี้ อาหารเยอะขนมอร่อย โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
อร่อยเพื่อนก็บอกว่า อาหารอร่อยส้มตำอร่อย แล้วก็ต้มยำกุ้งเมืองไทยอร่อยข้าวเหนียวเมืองไทยอร่อยอร่อยทุกอย่าง
นะครับผู้ชมตอนนี้ ขึ้นรถละ
<laughs> สรุปว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเตรียมไป ทานอาหารกัน ออกมาจากสนามบินเรียบร้อยครับ
ทุกคนก็ ทำไมทั้งอ้วนแล้วก็เลยบอกว่าเออ
ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นนาฬิกาไทยนะครับอยู่ที่
ทุกคนก็รู้ว่าคนจีน
อีก15 นาที 2ทุ่ม
นะคะถ้ามาม่าห่อหนึ่งเมืองไทยใช่ไหมคนไทยกินได้ห่อหนึ่งก็อิ่มแต่คนจีนต้องกินไง
แต่เป็นของเมืองจีนนี่เท่าไหร่อ่ะ กี่โมงละ ถ้าเป็นเมืองจีนตอนนี้ 20:48 ครับซึ่งเวลาของ
ถ้าเป็นผู้หญิงกิน 2 ห่อถ้าเป็นผู้ชาย 3 ห่อ4ห่อค่ะ
ประเทศจีนกับเมืองไทยเนี่ย
นะคะถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยนะกิน 2ชามนะคะกินชามเดียวไม่อิ่มนะคะ
ห่างกัน1 ชั่วโมง จีนจะเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงครับ
คนว่าคนจีนกินเยอะ
ก็เลยต้องมาถึงเลยต้องตั้งนาฬิกาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันไม่ตรงกัน นะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ออกจากสนามบินเดี๋ยวไป
ต้องไปหาถูก
ทานอาหารกัน นะครับ
ได้จานใหญ่ๆนะคะชามใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าอยู่
เดี๋ยวไปดูว่าบนโต๊ะอาหารมีอะไรบ้างเยอะหรือเปล่าหรือว่า
ที่นี่เราชามใหญ่ไหม
มีของที่น่ากินหรือไม่น่ากินนะครับหรือกินได้หรือกินไม่ได้ครับบอกว่าเมืองจีนอาหารค่อนข้างจะ
นะคะก็ใหญ่นะคะ ใหญ่ ข้าวก็กินเยอะ เยอะ
จืดกับไขมันเยอะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวไปเจอกัน
ตอนนี้เราจะไป เราวันนี้อยู่หยีชางเมืองหูเป่ยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย